อ่าเด้อน่ะ
คุณบอกเพียง
น่ะ เต็มเลย
คุณ
น่ะลามไปพุ่น เจอหมู่ใดก็ได้เนาะ เห็ดภาคใต้ก็มีคือกันเด้อเห็ดระโงก
แซ่บคือกันจ้าหอม
สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามสายๆ
เอาเห็ดไปเก็บแล้วก็มาเบิ่งอีกหมายนึงจ้า
ช่วงนี้ผีเห็ดเข้าสิง กำลังเลาะ เลาะป่าหาเห็ดอย่างเดียวช่วงนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กครับ
มาเบิ่ง จ้า มาเบิ่งสีไข่ก็บ่ออก แต่ที่ ตรงที่มันออกอยู่ที่
เพลงนี้ก็เป็นหมายลับที่เรามาหาวัน แรกๆเนาะที่เพิ่นออกกระจายกันอยู่ดอกน้อยๆเว้นไปสองวัน
โอ้โห เต็มเลย
ออกเต็มเลย
เข้าแถวรอทั้งตูมทั้งบานอีกแล้ว
อืม
ละโงกเห็ดละโงก
เนี่ย เนี่ย เก็บเห็ดระโงกรัวๆเลย
โอ้โห เห็นคำ
ไปแปลงไหนก็ออกแปลงนั้น
อ่ะจับให้หน่อย
หมาน ไปแปลงไหนก็ออก เดี๋ยวคิดเปิดให้เบิ่งก่อน
สวยๆบอกที่เกือบเหยียบนะ
อ่า
บางทีก็บ่เห็นคือกัน หันหลังจึงเห็นบางทีเฮาเฮามองเหมือนเฮาบ่เห็นได้เฮาต้องมองขึ้นหลังหรือบางทีพี่น้อง
บ่เห็นบ่เห็น
เอฟ ซี เพิ่นสิเห็นดอกเห็ด เพิ่นเห็นในกล้อง เพิ่นบินขึ้นมา เตรียมบานแล้ว
แต่ละแปลงสีเห็ดดอกเห็ดก็บ่ค่อยคือกันเนาะ
แม่น
ดอกใหญ่ดอกน้อยสีส้มสีเหลือง ต่างกันอยู่
ออกทีเดียว
เดี๋ยวก็เป็น มาไปไปโอ้
โอ้เดี๋ยวบอกพี่ เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
ไปก่อน
เอาพี่ก่อน นี่
อ
เต็มเลยื
ม
นี่พี่ตัวพี่
เต็มเลย
เกือบไปแล้ว นี่ดิ
แต่ทางนี้ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ดอกเพิ่นสิน้อยๆเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอก ตะมุตะมิ
มานับกันพี่น้อง ว่าแปลงเขาจะได้จักดอก พี่น้องออนโซนนำ
มันซ่อนทะเลหลายคัก
สาวติ๊กก็ยังออนโซน หมู่เมื่อกี้นี่ก็ออนโซนหมายเมื่อกี้หมายใหม่ของเราค่ะ เราจะหันเก็บยามเช้า
ออกก่อนจะกำมดก่อนน้องทางบ้านเฮาได้หนิเฮ็ดนี่
เป็นไปได้
อ่าเนาะ
คุณบอกเพียง
เนาะ เต็มเลย
คุณ
น่ะลามไปพุ่น เจอหมู่ใดก็ได้เนาะ
ไปออนโซนนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า แชร์อ้างหมู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำจ้ะ เห็นด้วยนี่ ดอกเห็ดก็ได้
เห็ดผัก เห็ดผักใต้ก็มีคือกันเด้อเห็ดระโงก
แซ่บคือกันจ้าหอม ไปไปผูกก่อน
อีกทางใดอีก
พี่พี่ เขาติ๊กเห็นดิ
อืม
จากดอกสาม
สามดอกอีก
คนนี้บ่
มันไม่เบิ่งสติ๊ก
ส่องก่อน
ส่อง
<laughs> มันต้องส่อง
ส่องสายตาเบิ่ง
โอ้ ดอกบาน เกิดมุมให้ยังไม่ได้ไป แล้วก็ไปเด็ก
เจ้ามันแย่ไข่มดแดงได้สติ๊ก
ฮะ
เจ้าแย่ไข่มดแดงได้
อืม
ข้างล่าง
จ้า
แคมคลอง เป็นเห็ด
บานแล้วอยู่ในบานแล้ว
มุมนี้บานเนาะโอ้ เอ้ย
เฮ็ดรุ่นเดียวกันเลย
โอ้นี่เนาะ
นี่ตูมคือตูมบานคือบานเลยจ้ะ
หมู่ไผ่หมู่มันไง
ยุงขนาดบอกเคนด้วย
อืม ธรรมดา
หน้าฝนไว้เนาะ
หน้าฝนเข้าป่า
จริงๆมันก็บ่แม่นหน้าฝนนะมันหน้าหนาวแต่ก็สิสงกรานต์เนาะ
มันบ่มีนะ ภาคใต้ ฝนแปดแดดสี่
เอ้ามาดูคุณ
ไปทางพุ่นบ่เราคิดว่าจะไปทางพี่แต่
ถ้ายังบ่หาบ่ทางหา
ยังมุมผม
ไปเสร็จแล้ว
มุมที่เราเคยเห็นเชื่อไว้ฮะ
อ๋อ
กับมุมที่เพื่อนเคยออก ทางป่าพุ่น ยังบ่ออกเนาะเชือกขาวๆตรงนี้ เมื่อหันเราได้ทางใด ทางป่านี่เด้เนาะ
โอ้นั่นเด้ อุ้ยดี
นี่ดิแต่ติ๊ก ดอกตุ้ม
ออกอีหลี แต่ว่าบ่ออก เดินไปทั่วป่าจะ ไปทางพุ่นเลย
ที่ที่เขาว่าเรียกลอดหูลอดตา ผู้ใดมานำหลังเขาได้กินคือเก่า <laughs> สองดอกน้อย
มีบ่
ก็เห็นแล้วจ้ะ สำรวจต่อ เจออีกอยู่บ่ ละโงกออกรัวๆ เห็ดหยังฮะ
มาก
ดอกหนาแท้ทางนี้
ต้องลงมา จะไม่รู้จะมีหรือเปล่า
มันเคยออกเนาะ
มันเคยออก
มันเคยออกทุกปี แต่มันที่ออกช้าออกเร็ว บางปีก็ออกเร็วบางปีก็ออกช้า
นี่แหละป่าให้หกเลย
นี่ บางปีก็ออกละหล่าพุ่นเด้เนาะ
ออกเลย
มอมี
ยังไม่ออก
เดี๋ยวไปข้างล่าง
ไปทางยางที่แบบนี้ พาพี่น้องย่างสำรวจน้ำกันเลย
<laughs> พาพี่น้องเดินป่าชมบรรยากาศ สูดอากาศสดชื่นพี่น้อง ทางบ่าวเคนสาวติ๊กนี่ เข้าแต่ป่าแต่สวนหายใจเต็มปอดดีๆเด้อ สูดเข้าลึกๆเลย อากาศบริสุทธิ์ สาวติ๊กสำรวจหา ว่าสิเจออีกอยู่บ่ มีแน่
บ่เห็นแล้ว
แปลงนี้ก็ป่าบ่กว้างปานใด
หมดแล้วจ้า
ป่าน้อยๆ
อ๋อคุณข้างล่างของเขาบอกคุณใหญ่ไข่มดแดงคุณ
เป็นเหยื่อไข่มดแดงอยู่
จักก็ออก ไกยับไปเบิ่งว่าเป็นหยังแต่ไปฮอดเพิ่นจังถ่ายพี่น้องเบิ่งมีบ่มีเนาะ
ไป ไปเบิ่งกันข้างล่าง บ่เจอเพิ่มพี่น้อง พากันสำรวจเรื่อยๆ ฮอดรถแหละ
ทุกทีมันจะออกอีกตรงนั้นน่ะเนาะบอกเคน
อืม
มันไม่ออก
ยังบ่ออกมันเป็นชุดแรกๆสาวติ๊ก
เฮ็ดผ่านเด้อแปลงนี่จ้ะยังบ่ออกคือกัน ได้แกงอยู่จ้า
นี่ บ่ผิดหวัง
ดอกบานอันนี้
มาเบิ่ง ถ้าบ่บ่มาเบิ่งเพิ่นก็
ดอกตูม
ก็สิโรยสิบาน เสียดายเนาะ
แกงนึ่งแกงนึ่ง
เก่งหนึ่ง ก็สิพากันเมือแล้วครับ เวลาสมควรแล้วเนาะ <laughs> มาหมดมื้อ
หมานเบิดมือมือนี้
มื้อ มื้อตอนเช้าพู้นแหล้วหลายคักออนซอนผิดหวัง
แม่นจ้ะ หมายใหม่ของเฮาค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเฮาสิพาพี่น้องเลาะหาหมายใหม่อีกเรื่อยๆจ้ะเพื่อหมานอีกอุ้ยยุงพี่น้องเอ้ย
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ